ของแพงๆใช่ไหม
เดลทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อผมก็กำลังทำเมนูเด็ดให้คุณอยู่ไง คุณก็ดูสิว่าผมทำเมนูอะไร
เฮ้ยรองเท้าฉัน หลบ โอ๊ยรองเท้าฉันโอ๊ย โอ๊ย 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 เดลนี่คุณทำบ้าอะไรอ่ะคุณรู้ปะว่ารองเท้าคู่นี้มันแพงแค่ไหนอ่ะ
ใช่ เพราะผมรู้ไงว่ามันแพงอ่ะผมเลยทำแบบเนี้ย คุณกล้าดียังไงเอาเงินไปซื้อรองเท้าราคาแพงๆแบบนี้มาใส่ฮะ
แต่นี่มันเงินเก็บฉันนะฉันอุตส่าห์เก็บเงินตั้งหลายเดือนอ่ะกว่าจะได้รองเท้าคู่นี้มาเป็นของขวัญให้ตัวเองอ่ะ
นี่บิวเงินเก็บคุณมันก็คือเงินของผมไม่ใช่เหรอแทนที่คุณจะเอามาใช้จ่ายในบ้านแต่ว่าคุณกลับเอาไปซื้อของไร้สาระฟุ่มเฟือยพวกนี้นะนี่แล้วรองเท้าคู่นี้ที่ใส่ไปไหนใส่มาผู้ชายเหรอนี่คุณอย่าลืมนะว่าคุณมีผัวแล้วเนี่ย
นี่ฉันก็แค่อยากได้รองเท้าใหม่ตั้งแต่ฉันแต่งงานกับคุณมาคุณไม่เคยซื้อรองเท้าให้ฉันแม้แต่คู่เดียวทำไมอะแล้วการที่ฉันเจียดเงินเก็บมาซื้อรองเท้าใส่เองอะมันผิดมากนะเหรอถ้าการที่คุณบอกว่าฉันใช้เงินฟุ่มเฟือยอะแล้วทีคุณอะคุณเอาเงินไปทำอะไรไปกินเหล้าไปเลี้ยงเหล้าเพื่อนฉันยังไม่ว่าเลยคุณเลย
บิวมันเงินของผมผมจะทำอะไรก็ได้มันสิทธิ์ของผมส่วนคุณน่ะไม่ต้องมายุ่งนี่ถ้าคุณยังใช้เงินของผมอยู่นะคุณไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้นน่ะเข้าใจไหมโอ้ย <coughs> นี่จ้ะถ้าน้องเอิงไม่อิ่มเนี่ยสั่งเพิ่มได้เลยนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ขอบคุณค่ะพี่โมเดล
นี่มันอะไรกันคะ
เฮ้ย เบล คุณตามผมมาทำไมเนี่ย
หน้าใหญ่จังเลยนะคะเมียนั่งกินข้าวไข่เจียวอยู่บ้านส่วนผัวเอาเงินมาเลี้ยงผู้หญิงคนอื่นแบบเนี้ย
บิวแล้วนี่เอิงเอ๋ยเขาเป็นลูกน้องผมแล้วผมเป็นหัวหน้าคนเนี่ยผมจะเอาเงินมาเลี้ยงข้าวลูกน้องไม่ได้เหรอฮะ
เหรอคะแล้วฉันน่ะคุณเคยพาฉันมากินข้าวนอกบ้านแบบนี้ปะเดือนละครั้งยังไม่ถึงเลย
โอ้ยนี่บิวถ้าคุณจะมาหาผมแล้วจะมาทะเลาะอย่างเงี้ยนะคุณกลับไปเลยกลับไปซะนี่ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าเงินผมอะผมจะเอามาทำอะไรก็ได้เป็นเรื่องของผมดิ แล้วอีกอย่างเนี่ยนะคุณเป็นแค่เมียคุณอย่ามายุ่งกับผมดีกว่า คุณจะกลับไปซะก่อนที่ผมจะโมโหผมไม่อยากมีปัญหาเนี่ยกลับไปสิ
เอิงเอยว่าเมียพี่โมเดลเขาจับผิดพี่โมเดลเกินไปหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิพี่ว่าหน้าทางจะประสาทแดกเนี่ย ผมยังไม่สนใจเลยกินต่อดีกว่า ทานเลยจ้ะ เบล เงินที่ผมให้คุณไว้เอามาคืนผมก่อนได้ไหม5,000พอดีช่วงเนี้ยเงินไม่พอใช้อะ
เดี๋ยวนะ แต่ว่านั่นมันเงินค่ากับข้าวแล้วก็ค่าซื้อของเข้าบ้านนะคะ
เออผมรู้แล้วเดือนนี้คุณก็ประหยัดเองแล้วกัน
แล้วทำไมคุณถึงไม่ประหยัดบ้างล่ะคะ อย่าคิดนะคะ ว่าฉันไม่รู้ว่าคุณเอาเงินไปทำอะไรหมดอะเพราะคุณเอาเงินไปเลี้ยงลูกน้องจนหมดใช่ปะ
นี่บิวหยุดพูดมากได้แล้วคุณไม่ใช่แม่ผมนะผมบอกให้เอาเงินมา แค่นี้ เอาชน โอ้ เดี๋ยววันนี้ทุกคนนะดื่มเต็มที่นะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองพี่อุตส่าห์เปิดห้อง VIP ให้เลยเนี่ย
โหพี่โมเดลโคตรใจปั้มเลยคนแบบเนี้ยถ้าเกิดใครได้เป็นสามีอ่ะโชคดีตายเลย
ยอเก่ง
โชคร้ายนะสิไม่ว่า
บิว โอ้บิวนี่คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะคุณยังไม่เลิกตามผมอีกเหรอ
เนี่ยเงิน 5,000 ที่คุณขอฉันคืน คุณเอามาเลี้ยงเหล้าลูกน้องแบบนี้เนี่ยนะ
บิวก็ผมบอกไปแล้วใช่ไหมว่าผมไม่ถึงหัวหน้าคนเลยนะทำไมผมจะดูแลลูกน้องผมบ้างไม่ได้ฮะ
ก่อนจะดูแลลูกน้องอะเมียที่บ้านดูแลดีหรือยัง
นี่บิวคุณเงียบไปเลยนะ ผมบอกคุณไปหลายรอบแล้วใช่ไหมว่าเงินของผมผมมีสิทธิ์ทำอะไรก็ได้ นี่คุณไปขึ้นเมียผมคุณอย่ามายุ่งเข้าใจไหม
ได้ ถ้าเป็นเมียแล้วมันยุ่งไม่ได้ งั้นฉันก็ไม่เป็นแล้ว ต่อไปเนี้ยเราต่างคนต่างอยู่ ฉันจะไม่ยุ่งกับคุณอีก
อ๋อนี่คุณบอกเลิกผมเหรอคุณกล้าดีไงบอกเลิกผมเหรอฮะได้คุณคิดว่าคุณทำแบบนี้เนี่ยผมจะตามไปง้อคุณเหรอฮะ
คุณไม่ต้องมาง้อหรอก เพราะฉันไม่มีทางกลับไป แล้วต่อไปเนี้ยคุณจะกินจะดื่มมากแค่ไหน ก็ตามสบายเลย ไม่มีคนห้ามคุณละ
พี่โมเดล พี่จะไม่ตามไปง้อเมียพี่หน่อยเหรอ
โอ้ ง้อมันทำไมอ่ะแค่ผู้หญิงคนเดียวไม่มีพี่ก็อยู่ได้ อะไม่สนใจเลยกินต่อดีกว่ามา เดิมชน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  โอ้ย
ขออีกหน่อยได้ไหม
ได้ดิหูของเหลือตั้งเยอะจัดเลย เฮ้ยน้อง พี่ขอไวน์เพิ่ม2 ขวด
ครับครับ โคตรป๋าเลยวะเนี่ย
ได้หรอกได้มันตั้ง5,000โถ
โอ้ยพี่โมเดลกินเหล้าเมาจนเช้าเลยอะเมาขนาดนี้จะกลับยังไงคะเนี่ย
โอ้ยเออไม่ต้องห่วงพี่กลับไหวพี่เดินไหวอยู่แล้ว
เดินไหวยังไงล่ะคะมาค่ะเดี๋ยวเงยไปส่ง ไปค่ะ
โอ้ย
พี่โมเดล พี่โมเดล
โอ้ย โอ้ย ขา ขา หมอครับทำไมขาผมเป็นอย่างเงี้ยหมอ
คนไข้คะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ คนไข้ประสบอุบัติเหตุนะคะทำให้ขาของคนไข้อะได้รับความเสียหายอะค่ะหมอจำเป็นต้องตัดขาทิ้งอะค่ะ
อะไรนะครับหมอ แล้วแบบนี้ผมจะใช้ชีวิตต่อไงนะครับผมไม่มีขา ครับแล้ว นี่ผมหลับไปกี่วันนะครับ
สมองของคนไข้อะได้รับความกระทบกระเทือนนะคะทำให้คนไข้สลบไปถึง2 อาทิตย์อะค่ะ
ฮะ2 อาทิตย์ มือถือหมอครับผมขอยืมมือถือได้ไหมครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหล
ฮะฮัลโหลครับบอสผมเองนะครับผมโมเดลครับบอส
อ้าว คุณโมเดล ฟื้นแล้วเหรอครับ ผมเสียใจด้วยนะ เรื่องอุบัติเหตุ
ขอบคุณมากนะครับบอสแต่ผมไม่รู้ว่าผมหลับไป2 อาทิตย์เลยครับแล้วที่ทำงานเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เรื่องงานคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ผมได้คนใหม่มาทำแทนคุณแล้ว
ฮะ บอสหมายความว่าไงนะครับ
คุณโมเดลครับ ผมเสียใจด้วยนะ แต่บริษัทคงให้คุณทำงานต่อไปไม่ได้ คุณโดนตัดขาแบบนี้ คุณจะทำงานที่นี่ต่อได้ยังไง ผมเสียใจจริงๆครับ แค่นี้นะ
เดี๋ยวครับบอสบอส บอสครับ โอ้ย
เออเดี๋ยวก่อนค่ะ โทรศัพท์ของคุณหมอนะคะอันเนี้ย
ขอโทษครับ
ค่ะ
โอ้ย บ้าเอ้ยกูโดนไล่ออกจากงานเหรอวะ
เออ หมอว่าสิ่งสำคัญที่คุณต้องห่วงตอนเนี้ยคือคุณเนี่ยต้องรักษากายรักษาใจให้ดีก่อนดีกว่านะคะว่าแต่คนไข้มีญาติไหมคะทางโรงพยาบาลเนี่ยจะได้โทรตามญาติให้มาดูแลคุณนะคะ
นี่ครับหมอภรรยาผมเองครับหมอช่วยติดต่อภรรยาผมให้ทีได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องโทรหรอกค่ะ ฉันมาแล้ว
ฮะ
ถ้าอย่างนั้นหมอขอตัวก่อนนะคะ
บิว ผมนึกว่าคุณจะไม่มาหาผมซะอีกอะ
ฉันเสียใจด้วยนะคะเรื่องขาของคุณอะ
ผมก็กำลังทำใจอยู่อะบิวผมขอโทษนะนี่ต่อไปนี้ผมจะกลายเป็นภาระของคุณอะ
คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าเราอะเลิกกันแล้ว
ฮะ คุณหมายโอ๊ย คุณหมายความว่าไงอะบิวคุณจะทิ้งผมเหรอ ก็ผมขาขาดใช่ไหมคุณเลยจะทิ้งผมอะ
เดล เราเลิกกันก่อนที่คุณเนี่ยจะประสบอุบัติเหตุอีกนะคะคุณลืมไปแล้วเหรอคุณเป็นคนบอกฉันเองว่าอย่ามายุ่งกับคุณอีก
เฮ้ยบิวคืออย่างนี้นะคุณฟังผมก่อนผมไม่ได้จริงจังอะผมแค่พูดเล่นเองอะ
แต่ฉันพูดจริงค่ะ ที่ผ่านมาฉันเตือนคุณมาตลอดฉันห้ามคุณตลอดแต่คุณกลับตอบแทนฉันด้วยการต่อว่าฉันแล้วก็สั่งให้ฉันเลิกยุ่งกับคุณแล้วทำไมตอนเนี้ยฉันต้องมารับผิดชอบความผิดพลาดที่คุณสร้างขึ้นด้วยตัวของคุณเองด้วยอะคะ
บิวขอร้องนะคุณฟังผมก่อนคุณอย่าทำแบบนี้เลยนะบิวนะ นี่ผมไม่เหลืออะไรแล้วอะขาผมก็ไม่มีอะแถมงานผมก็ไม่มี คุณจะได้ทิ้งผมไปเหรอบิวฮะ
ฉันว่าตอนเนี้ยคุณโทรหาลูกน้องคนที่คุณเคยเลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้าดีกว่าไหมคะให้เขามาดูแลคุณอะดูสิว่าเขาเนี่ยจะตอบแทนบุญคุณคุณไหม <laughs> แต่ว่าตั้งแต่ที่คุณเข้าโรงพยาบาลมาเนี่ยได้ข่าวว่าเขายังไม่โผล่หัวมาเยี่ยมคุณเลยนี่คะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะลาก่อน
บิวคุณจะทำแบบนี้คุณกลับมาก่อนบิว บิว บิวคุณกลับมาก่อนผมขอโทษ ไม่ ขอโทษบิว